สวัสดีครับพี่นุจากช่อง CLASSIC NU ครับหลังจากที่พี่นุรีวิว fidget spinner ไปหลายแบบแล้วนะครับมีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าทำไมพี่นุไม่แจกบ้างเลยนะครับและวันนี้ก็มาถึงเวลาแล้วครับที่พี่นุจะแจกครับแล้ววันนี้พี่นุจะแจกทั้งหมด3อันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้พี่นุจะแจกแบบไหนบ้างแล้วพี่นุจะบอกกติกาช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับอันแรกนะครับที่พี่นุจะแจกนะครับก็จะเป็น แบบจอยเกมนะครับมี4แฉกแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาหมุนก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะหมุนลื่นมากเลยนะครับเห็นไหม จะเป็นจอยเกมนะครับอันนี้เป็นอันแรกนะครับที่จะแจก มันจะเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ เราไปดูอันต่อไปกันเลยครับ อันต่อไปนะครับที่จะแจกวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบสีรุ้งนี่เลยนะครับจะเป็นรูปของเขาวงกตนะครับ เดี๋ยวพี่นุจะลองหมุนให้ดูนะครับ แบบนี้ก็หมุนลื่นมากๆครับสวยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสีรุ้งนะครับเห็นไหม เวลาหมุนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับ แล้วก็มันจะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับเห็นไหม หมุนลื่นมากๆครับอันนี้หมุนนานด้วยนะครับ โอเค และอันต่อไปนะครับอันที่3นะครับก็จะเป็นแบบมีไฟนะครับแล้วก็จะมีลำโพงบลูทูธในตัวด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพี่นุจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ มีไฟ แล้วก็มีบลูทูธด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับ นี่ครับ เวลาหมุนก็จะเป็นไฟแบบนี้นะครับ ครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับ3อันที่จะแจกในวันนี้นะครับก็มีแบบจอยเกมแบบเขาวงกตแล้วก็แบบมีไฟบลูทูธนะครับสำหรับใครที่อยากได้อันไหนนะครับก็เดี๋ยวไปฟังกติกากันเลยครับเป็นไงบ้างครับทั้ง3อันนะครับมีใครอยากได้แบบไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับมีทั้งหมด3ข้อนะครับข้อ1นะครับง่ายมากนะครับกดติดตามช่องพี่นุครับก็ช่อง CLASSIC NU ช่องนี้เลยนะครับง่ายมากใช่ไหมครับข้อ1นะครับไม่ยากเลยนะครับข้อ2นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับก็ง่ายอีกแล้วนะครับสำหรับข้อ2นะครับข้อ3นะครับให้น้องๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าชอบคลิปไหนของพี่นุมากที่สุดนะครับแล้วก็ชอบเพราะอะไรนะครับไม่ต้องก๊อปลิงก์มานะครับให้บอกชื่อคลิปแค่นั้นนะครับและสำหรับคนที่มีคนมากดไลค์ให้มากที่สุดนะครับพี่นุจะให้ไปเลยนะครับ1รางวัลนะครับ และอีก2รางวัลที่เหลือนะครับพี่นุก็จะเป็นคนเลือกเองนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์โดนใจพี่นุที่สุดนะครับเป็นไงครับสำหรับกติกาก็ง่ายๆเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ทำตามกติกาเลยนะครับและวันจันทร์หน้านะครับพี่นุก็จะมาประกาศผลนะครับว่าใครจะได้ fidget spinner ทั้งหมด3อันนี้ไปครองนะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับสวัสดีครับ